เรียกรถถังมาเลย2คัน มาเด้โอ้โหเฮ้ย <laughs> ทีเดียวไส้แตก เอาแล้วครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋มาไปนะครับกับเกม Trench Warfare 1917 วางแผนสู้รบในสงครามโลกครั้งที่ 1 ในตอนที่ 3 กันแล้วนะครับผม แม่ก่อนที่จะเริ่มเล่นนี่ เราก็ได้ทำการแอบไปอัปเดตเกมมานะครับ ตามที่มีน้องๆคอมเมนต์มา ตอนนี้นี่รู้สึกว่าจะมีประเทศรัสเซียนะครับโผล่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย น่าสนใจกันเลยทีเดียวสำหรับในวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำการเล่นเป็นเยอรมันกันต่อนะครับผม ดูซิว่าจะสามารถปลดล็อกฝรั่งเศสกันได้หรือไม่ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับการวางแผนสู้รบในวันนี้นั่นเอง เอาละเริ่มกันเลยเถอะตอนนี้ นี่ครับผม โอ้โหรัสเซีย แล้วก็ฝรั่งเศสมาเยอรมันกันต่อ อยู่ที่ด่านเท่าไหร่เอ่ยตอนนี้ จำไม่ค่อยจะได้ รู้สึกว่าจะเป็นด่านที่4งั้นสินะ เราต้องไปให้ถึงด่านที่10ปะด่านที่4กันต่อ เอาละตอนนี้นี่แม่จะบอกว่าเราต้องทำการถล่มป้อม โอ้โห2ป้อมแบบนี้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับผม เริ่มมานะครับ เราจะเอาเป็นนี่แบบนี้2ตัว แล้วก็ขอเป็นพลไรเฟิลประจำหลุมกันหน่อย ตอนนี้นี่ เฮ้ยโอ้โหเริ่มกันแล้ว มาปุ้ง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 โอ้โหโอ้โห ไรเฟิลนี่ยิงสกัดกันไปมา เรียบร้อย แล้วก็พลปืนกลหลายๆตัว ตอนนี้นี่บุกไปเลย พร้อมกันหน่อย นั่นแหละ โอ้โหมีสายแทงทั้ง2ตัว รับรองว่า โอ้โหชนะแน่นอน เฮ้ย ออกมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตามไปเลยเพื่อน โอเคครับผม ลุย นั่นแหละ เข้าไปโยนระเบิด ตุ้มตุ้มโอ้โห โอ้โห ปุ๊บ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 ตอนนี้นี่ ล็อกตรงนี้2จุดไปเลย เอาละป้อมแรกต้องแตกแน่นอนเฮ้ยเข้าหน้าครับผม ตายไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้โหทำไมพวกทหารนี่มันออกมาเยอะ เอาละถล่มป้อมแรก จากนั้นก็โยนระเบิดเข้าไป นั่นแหละปึ๊บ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหตายกันเยอะ เรียบร้อยพลไรเฟิลนี่เรียกออกมาเยอะๆนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตอนนี้รู้สึกว่าป้อมนี่ โอ้โหกำลังสาดใส่ตัวเรา กลับกันก่อนเพื่อน เฮ้ยไม่ไหวครับผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ล็อกเอาไว้ นี่กลับกันมาให้หมด เฮ้ยถอยสิปะโถเอ้ย กลับก่อน <laughs> แม่ประจำป้อมนะครับปึ๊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 บใจเย็น เรียกไรเฟิลมารวมพลตรงนี้ก่อน โอ้โหศัตรูโคตรเยอะ ดูนะครับ แบบนี้นี่ใครจะอยู่ใครจะไปเอ่ย ตอนนี้นะครับผมขอทำการใช้เรียกเงินพิเศษนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็นี่เลย จอมอึดอีก2ตัว ระหว่างนี้ก็มา โอ้โหยิงประทะนะครับแม่ทั้งสองฝ่าย โอ้โหอย่าเพิ่งออกจากบังเกอร์มาเยอะ เดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก เรียกพลไรเฟิลมาอีกเยอะๆ ตอนนี้นี่ถอยกลับก่อน เราควรจะรวมพลกันให้ดีนะครับ ไอตัวนี้ทหารกล้า ตายเลยครับผมไป มันบุกไปแล้วด้านหน้านี่งั้นก็ตามเพื่อนไปเลยครับผม ระหว่างนี้ก็ปล่อยให้2ตัวนี้ทำหน้าที่ไปก่อนเอาละปล่อยออกมาเลยนี่มีตัวโยนระเบิดแล้วตอนนี้รับรองว่าป้อมนี้แตกแน่นอนวางไปแล้วนั่นแหละวางตุ้มตาม สุดยอดครับผมเป็นทหารที่สวมเกราะแบบแน่นหนาดีเหลือเกินเดี๋ยวผมโอ้โหตรงนี้มีเยอะลืมล็อกเอาไว้มาเลยเพื่อนสมทบกันหน่อย เฮ้ยจะไหวหรือเปล่าแล้วเข้าโอ้โหได้แล้ว มาเฮ้ย <laughs> ถล่มยับไปดี เอาละพื้นที่ใกล้จะได้แล้วครับผมแนวหน้าทำได้ดีมากสุดยอด next level เลเวลถัดไปนะครับเฮ้ยฝนตกซะด้วยตอนนี้ฝ่ายศัตรูนี่โอ้ย3หลุมเลยล่ะแม่ที่กำบังนะครับค่อนข้างจะเยอะคราวนี้นะครับนี่ขอเน้นพลไรเฟิลมาคุ้มครองตรงนี้ก่อนตอนนี้นี่เราจะเรียกเงินพิเศษเอาละได้มา100ครับผมนี่ปล่อยตัวอึดไปเลย2ตัวมาแล้วครับผม3ตัวไปเลยละกันนี่ค่อยๆแบบว่าเดินเป็นลำดับนะครับระหว่างนี้ก็ ประจำจุดตรงนี้ไปก่อนโอ้โหเริ่มยิงแล้วล่ะ แม่โหดจริงๆเอาละครับผมแล้วก็ไรเฟิลจู่โจมไม่ใช่สิปืนกลเราจะเลือกประเภทนะครับให้เป็นไรเฟิลออกไปก่อน โอ้โห พวกนี้นี่มันโยนระเบิดตุ้มตามโอ้ยอย่างเยอะ ดูสิครับผมไปบุกตามไปเลยนั่นแหละเราจะขว้างระเบิดขึ้นปึ๊บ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 ล็อกตรงนี้เอาไว้ นี่ประจำจุดนี้โอ้โห ไปต่อเนื่องเอาละถ้าแบบนี้ดิใช้ได้อยู่ โอเคยิงสกัดแล้วก็โยนระเบิดลงหลุมครับผมโอ้โห ไปเลยไปเลยแม่ไม่ต้องรีรอเฮ้ยยึดได้ครับผมโอ้โห ด่านนี้ดิผ่านแบบรวดเร็วนะครับเฮ้ยทุ่งสีแดงโอ้โหพลางตัวกันดีเหลือเกินมีประมาณ2หลุมงั้นล่ะปั๊บปั๊บปั๊บจัดตัวอึดมาก4ตัวไปเลยแล้วก็เรียกเงินพิเศษเอาละขอเรียกเป็นพลไรเฟิลสักประมาณนี่10กว่าตัวจากนั้นก็ปืนกลนะครับแม่หน่วยขว้างระเบิดโอ้โหแนวหน้าของเรานี่บอกเลยครับว่าอึดถึกทนแน่นอนคราวนี้ไปแล้วโอ้โหปั๊บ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  เฮ้ยสาดยังโหดดูสิโอ้โหสู้แทบไม่ได้ตามไปเลยเพื่อนไปให้หมดปึ๊บปึ๊บปึ๊บฝ่ายนู้นนี่โอ้โหไรเฟิลอย่างเยอะแม่คิดถูกนะครับที่เอาพวกนี้มา ลงหลุมครับผมอู้ใจเย็นใจเย็นขว้างระเบิดแล้วตุ้มตุ้มโอ้โหตายเป็นเบื่อ เรียบร้อยบุกต่อผมโอ้โหอะไรวะเนี่ย แม่มันจะผ่านง่ายเกินไปแล้ว นี่ <laughs> สุดยอดปะ ด่านต่อไป เฮ้ย ปลดล็อกรถถังนะครับผม A7V Tank เป็นรถถังขนาดใหญ่ของเยอรมัน รู้สึกว่าจะมีปืนใหญ่ที่ทรงพลังนะครับ แล้วก็มี machine gun หรือว่าปืนกลกันด้วย แต่ค่อนข้างจะเชื่องช้างั้นสินะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ไปพร้อมกับเจ้าตัวแทงนะครับผม โอ้โห รถถังกับมนุษย์แทงนี่ ใครจะอึดกว่ากันนะ ไหนดูสิศัตรู เฮ้ย มีรถถังเหมือนกัน โอ้โห โคตรโหด เคลื่อนทัพมาแบบนี้เลย ใจเย็น ขอเรียกเงินพิเศษกันก่อน ตอนนี้นะครับผม เราก็เรียกรถถังประมาณ นี่2คันได้ไปเอ่ย เดี๋ยวก่อน ค่อยๆ ทีละคันนะครับ โอ้โห รูปร่างที่แสนจะดุดัน มีช่องที่สามารถมองได้รอบตัวนะครับ ไม้ลำหนึ่ง ไม่ใช่สิ อีกคันหนึ่งนะครับ ตัวแท้งอีก2ตัว พร้อมด้วยไรเฟิลปึ๊บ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 แล้วก็ปืนกล มาประมาณนี้ครับผม โอ้โห เฮ้ย เริ่มยิงกันแล้วปั๊บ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  มีการแบบว่ายิงปืนใหญ่นะครับผม เฮ้ย รถถังของพวกศัตรูนี่ใกล้จะตายนะครับผม เอาเด้ เอาเด้ โอ้โห บุกแบบไม่ยั้ง บุกแบบไม่ยั้ง ระเบิดไปแล้ว ยอดเยี่ยม เอาละตอนนี้นะครับผม บุกแบบไม่เลี้ยง เฮ้ย รถถังมันมาอีกคันนึงแล้ว โอ้โห เฮ้ย ขว้างระเบิดอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ยังโหดครับผม พวกมนุษย์นี่แทบไม่เหลือประโยชน์นะครับตอนนี้ ระเบิดไปแล้วรับคันนึง โอ้โห ยิงปืนใหญ่แล้วเข้า นั่นแหละ เฮ้ย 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 โหดมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะไหวหรือเปล่า จะไหวหรือเปล่า เฮ้ย ได้อยู่ โอ้โห ถ้าแบบนี้นะครับ นี่ หน่วยจู่โจม รีบมาเร็วเข้า ตอนนี้นี่ ขอยึดจุดตรงนี้ไปก่อน โอ้โห ด้านหน้านี่ มีรถถังอีกคันหนึ่ง มาแล้วครับผม เริ่มยิงสกัดกันแล้ว เฮ้ย ตาย ปล่อยให้รถถังคันนี้ดิ ออกลุยไปก่อน แล้วเราก็จะยิงสนับสนุน โอ้โห ดูมันยิงปืนใหญ่ใส่ ปั๊บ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  ยิงคืนนะผม เฮ้ย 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 ยังไง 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 โอ้โห ใครจะเละก่อนกัน เอ้ย เราเละก่อน ไป บุก ขว้างระเบิดใส่ รถถัง นั่นแหละ ปึ๊บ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  ได้ไหม เรียบร้อย เฮ้ย ใจเย็น โอ้โห พวกศัตรูมันมาเยอะ <laughs> เป็นพวกปืนกลทั้งนั้นเลย แม่ประมาทไม่ได้ครับผม ขอเรียกเงินพิเศษก่อนดีกว่า เอาละ 100ครับผม ตอนนี้นี่รู้สึกว่าเราควรจะ นี่ เรียกรถถังมาเลย2คัน มาเด้โอ้โห เฮ้ย <laughs> ทีเดียวไส้แตก แม่จะมาสู้รถถัง พวกแกบ้าไปแล้ว ตอนนี้นี่ต้องการหน่วยปาระเบิด ล็อกตรงนี้เอาไว้ มาให้หมดไปเลย นั่นแหละ เราจะทำการถล่มให้ราบคาบ โอ้โห ตอนนี้นะครับ เหลือตัวแทงแล้วก็รถถัง ฝ่ายศัตรูนี่ยังไม่ส่งรถถังออกมา อุ๊ย รถถังมาแล้ว เอาละ หน่วยขว้างระเบิด มาเยอะๆ สกัดมันก่อน รู้สึกตอนนี้เฮ้ยเดินหน้าครับผมไปเลยเพื่อนช่วยกันจู่โจมนั่นแหละปุ๊บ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 โอเคโอ้โหไอตัว แม่ไอตัวสุดอึดของเรานี่เฮ้ยโดนรถถังยิงไม่หายไปเยอะเลย ไม่เราจะไม่ยอมเร็วเข้าเร็วเข้าต้องรีบจัดการมันเฮ้ยจะไหวหรือเปล่า ดูเหมือนว่าปาระเบิดไปนี่ไม่ค่อยสะดุ้งสะเทือนเฮ้ย เรียบร้อยถอยก่อนละกันถอยให้หมดเพื่อนไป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 เร็วเข้าโอเคนะครับเรียกเงินพิเศษอีกรอบนึงโอเคนะครับผมรถถังอีก2คันมาจังหวะนี้รถถังอย่างเดียว แม่ไม่งั้นนี่ไม่รอดแน่นอนจะไหวหรือเปล่านะรถถัง3คันนั่นแหละถล่มมันอย่างรวดเร็วเร็วเข้าก่อนที่จะระเบิด เร็ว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 โอ้โหทำไมมันโดน โดนกันเยอะเหลือเกินตอนนี้นี่มีทั้งหมด5คันนะครับแต่ว่าด้านหน้านี่อีกไม่นานระเบิดตุมตามแน่นอนเราจะต้องปล่อยออกมาเรื่อยๆ ไปแล้วครับผม2คันโอ้โห มายิงถล่มมันปุ้งโอเคเร็วๆเข้ารีบยิงต่อสู้สิ แม่ยิงให้มันโดนๆหน่อยเอาละปล่อยมาอีกคันหนึ่งแล้วก็เรียกเงินพิเศษเดี๋ยวเราจะรอจังหวะให้ดีๆนะครับเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไปแม่รอก่อนแป๊บนึงตอนนี้นะครับผมจะรอจังหวะให้2คันนี้นี่ออกไปก่อนเดี๋ยวผมเรียกพลระเบิดมาอีกเยอะๆเฮ้ยพวกศัตรูนี่ไม่โผล่ครับผมเป็นจังหวะที่ควรจะออกไปลุย นั่นแหละดูสิได้อยู่ได้อยู่โอ้โหกว่ารถถังจะหมดนี่ค่อนข้างใช้เวลานะครับเอ้ยรถถังเข้าเส้นชัยโอ้ยเหนื่อยจริงๆไหนดูซิคราวนี้โอ้โหมีทั้งป้อมแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เอาละเรียกเงินพิเศษแป๊บนึงโอเคครับผมพวกศัตรูนี่คราวนี้นี่จะส่งรถถังมาหรือเปล่าเอ่ยไม่แน่ใจนะครับผมโอ้ยแต่ว่าพลปืนพลไรเฟิลนี่ค่อนข้างจะเยอะเราควรจะมี รถถังมาก่อนนี่2คันถ้ามันมาปุ๊บยิงปั๊บรับรองว่าเละแน่นอนเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันยิงได้ก่อนเลยล่ะอ๋อมี sniper ซะด้วยโอ้โหถ้าแบบนี้นี่ยิ่งอันตรายมารถถังอีก2คัน แล้วก็ตามด้วยพลปาระเบิดปั๊บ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  เราจะมาให้อยู่ประจำในหลุมก่อนตัวอึดนี่ต้องมีตัวอึดครับผมเอาละตอนนี้รถถังกำลังยิงปืนกลปั๊บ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 ใช้ได้ใช้ได้โอเคนะครับผมเฮ้ยใครสั่งให้ออกไป แม่รีบออกเหลือเกินนี่เราจะปล่อยให้พวกนี้นะครับไปลุยแนวหน้าโอ้โหไม่งั้นนี่โดนระเบิด แม่ค่อนข้างจะหนักหน่วงดูสิรถถังของเรานี่ ยับเยินนะครับไปเลยหน่วยปาระเบิดเริ่มออกไปสกัดกันหน่อย เป็นไงโดนปืนใหญ่ยิงโอ้โหป้อมนี้นะครับรับรองว่าไม่รอดไปเลยเพื่อนตอนนี้ปาระเบิดรัวๆเอาละปาไปเพื่อนโอ้โหตุ้ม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  เละไปเด้ไปเข้าเส้นชัยเลยเพื่อนเป็นไงแผนการรบคราวนี้ยอดเยี่ยมครับผมโอ้โห จะว่าไปตอนนี้เดี๋ยวขอออกแป๊บหนึ่งนะถึงด่านไหนแล้วเอ่ยน่าจะประมาณด่านที่ 9 นะครับโอ้โหด่านต่อไปนะครับผมปลดล็อกฝรั่งเศสแน่นอน โอ้โหแล้วป้อมคราวนี้อะไรวะเนี่ย4ป้อมเลยเหรอไม่ธรรมดานะครับผมสำหรับแผนในคราวนี้นี่เราจะปล่อยตัวอึดไปก่อนประมาณ2ตัว จากนั้นนะครับจะตามด้วยรถถัง2คันรอแป๊บหนึ่งนะตามด้วยตัวพลระเบิดปึ๊บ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 แล้วก็หน่วยไรเฟิลปืนกลอีกนิดนึง เอาละประมาณนี้ครับผมตอนนี้ลุยบุกไปเลยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยไม่งั้นนี่ไม่ไหวนะครับเอาละปาระเบิดลงหลุมตุ้มตุ้มตุ้ม ระหว่างนี้ก็โอ้โหโอ้โหตายไปเลยไอตัวอึดไปแทงให้หน่อยมาลุยปาระเบิดตุ้มฟุบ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  เออโอ้โหระเบิดตุ้มตามใช้ได้ใช้ได้เอ้ยเริ่มตายครับผมเริ่มตายโอ้โหแต่ว่าป้อมนี่กำลังจะแตก ใช้ได้ใช้ได้ เรียบร้อยแตกไปแล้วป้อมหนึ่งนี่เจอรถถังครับผม ตอนนี้ขอเรียกเงินพิเศษเพิ่มเรียบร้อยนะครับตัวอึดเพิ่มอีกตัวหนึ่งตามด้วยอะไรต่อดีเฮ้ยเดี๋ยวก่อนถอยหลังแป๊บนึงโอ้โห ตายเกือบหมดปะโถเอ้ยเอาละระหว่างนี้ดูสิผลระเบิดเยอะๆปึ๊บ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 แล้วก็ออกลุยมาตอนนี้นะครับผมเราจะออกไปช่วยยิงมาไอ้พวกป้อมบ้า โดนรถถังยิงไปแล้วไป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 รีบบุกรีบบุกนี่มันแทงให้อยู่ โอเคขว้างระเบิดรัวๆนั่นละตุ้ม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 ไปป้อมแตก <laughs> เรียบร้อยอีกป้อมหนึ่ง โอเคนะครับผมเหลือป้อมสุดท้าย รับรองว่าแหกเละแน่นอนยิงไปเรื่อยๆโอ้โหใกล้แล้วครับผม มาตอนนี้นะครับค่อนข้างจะสบายเอาไปดิไปดิโอ้โหรออะไรอยู่ล่ะตอนนี้นะครับบุกอย่างเดียวโอ้โหเหลือศัตรูแค่นี้ไม่มีปัญหา ไปบุกให้เต็มที่ไปเลยเพื่อนโอ้โหขว้างระเบิดรัวๆไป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 ยึดพื้นที่ให้ได้โอเคครับผมเย้ เฮ้ยไหนดูสิปลดล็อกหรือยังเอ่ยเอาละฝรั่งเศสมีให้เล่นเรียบร้อยขอลองสักด่านนะครับตอนนี้มาเลเวลที่1เอาละครับผมโอ้โหดูชุดสิครับแม่เป็นยังไงเอ่ยปั๊บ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 เริ่มมาก็เรียกไรเฟิลรัวๆโอ้โหชุดค่อนข้างจะสีสันสวยงาม อยู่ประจำหลุมไปก่อนนั่นแหละครับตอนนี้ขอทำการเรียกเงินพิเศษเพิ่ม200ครับผมนี่เรียกผลระเบิดปั๊บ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 คราวนี้นะครับโอ้โหศัตรูโคตรน้อย บุกไปเลยละกันตอนนี้นะครับไม่ต้องอะไรมาก <laughs> แม่หน้าตานี่คล้ายๆกันเลยนะพวกทหารเหล่านี้โอ้โหไปเลยไปเลยนั่นแหละบุกปาระเบิดรัวๆเอ้ยระเบิดโดนตัวเอง <laughs> บ้าไปแล้วแม่แบบนี้ก็มีด้วย ไปบุกเข้าไป เย้ เรียบร้อยครับผม โอเคนะครับผม รู้สึกว่าตอนนี้นี่เราเล่นมาพอสมควรแล้วนะ เดี๋ยวยังไงก็ไว้มาต่อกันใน part หน้านะครับผมสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋นั่นเอง ในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ